ทำไม Shampoo และ Conditioner ทั่วไปจึงไม่ทำให้ผมสวยเหมือนทำทรีทเมนต์มาใหม่ๆ ที่เป็นเช่นนี้ เพราะ Shampoo และ Conditioner ธรรมดาทั่วไปมีโมเลกุลของฟองครีมขนาดใหญ่ไม่สามารถแทรกซึมทำความสะอาดและบำรุงได้ล้ำลึกเพียงพอจึงไม่เห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจน ใหม่ ปฏิวัติทุกเทคโนโลยีแห่งการทำความสะอาดและบำรุงเส้นผม Aviance MicroCream Technology เทคโนโลยีล้ำหน้าแห่งอนาคต อนูเล็กละเอียดอ่อนยิ่งกว่า ดูแลล้ำลึกยิ่งขึ้น ด้วยชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดและบำรุงเส้นผม MicroCream Shampoo และ MicroCream Conditioner ให้สัมผัสที่แตกต่างของฟองครีมและเนื้อครีมละเอียดอ่อน เนียนนุ่ม พร้อมประสิทธิภาพการทำงาน ล้ำลึกยิ่งกว่า Shampoo และ Conditioner ทั่วไป ด้วยสี่คุณสมบัติที่ทำงานพร้อมกันอย่างเต็มประสิทธิภาพ ให้ผลลัพธ์ของผมสวย สุขภาพดี สัมผัสได้เพียงครั้งแรกของการสระ หนึ่ง ทำความสะอาดล้ำลึกทั่วหนังศีรษะและเส้นผม เตรียมเส้นผมให้พร้อมรับสารบำรุงได้เต็มที่ สอง ช่วยนำส่งสารบำรุงเข้าเส้นผมอย่างล้ำลึก สาม รักษาความชุ่มชื่นให้คงอยู่กับเส้นผมยาวนานขึ้น สี่ ปกป้องเส้นผมจากฝุ่นละออง มลภาวะ และแสงแดด สัมผัสประสบการณ์ใหม่ เทคโนโลยีล้ำหน้าแห่งอนาคต Aviance MicroCream Technology กับชุดผลิตภัณฑ์ทำความสะอาดเส้นผม และบำรุงเส้นผม MicroCream Shampoo และ MicroCream Conditioner ตอบโจทย์ผมสวย ครบทุกความต้องการถึง เจ็ด สูตร สูตร Hydro Moisture สำหรับผมธรรมดาถึงผมแห้งเสียเล็กน้อย สูตร Maxi Volume สำหรับผมเส้นเล็กลีบแบน สูตร Anti Sebum สำหรับหนังศีรษะมัน สูตร Frizzy Free สำหรับผมแห้งเสียมากและชี้ฟู สูตร Color Revival สำหรับผมทำสีไฮไลท์และผมเสียจากการดัดหรือยืดผม สูตร Hair Fall Control สำหรับผมอ่อนแอขาดหลุดร่วง สูตร Dandruff Protection สำหรับปัญหารังแคและหนังศีรษะคัน Aviance MicroCream Technology อนูเล็กละเอียดอ่อนยิ่งกว่า ดูแลล้ำลึกยิ่งขึ้น Aviance MicroCream Technology เพื่อที่สุดแห่งผมสวยสุขภาพดี เปล่งประกายจากภายในสู่ภายนอก Aviance คำตอบของความงามสมบูรณ์แบบ